ไปย่างย่างคนละย่างแซวไปเลย มาบุญมื้อนี้พี่น้องพาลูกมาเที่ยวงานบุญเนาะบุญอยู่ใกล้ๆวัดนี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขทุกคนเนาะว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะมาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ไอ้ตาไอ้เตอร์ไปบุญเลย เที่ยวงานบุญแจกมื้อนี้เนาะพาไอ้เตอร์ไป
สบายดี
บุญโดยสบายดีลูก
วันนี้จะไปดินหมาตะลูน้องพี่น้องล่ะ
ขี่หมักตรูดขี่สไลเดอร์บ่ลูก
ที่สไลเดอร์
ห่านเพลงกำลังแท้เนาะ พาลูกมาเที่ยวแต่เว้นๆเนาะแต่ค่ำกะสิบ่ได้พามา
ใจแทบไม่อยากเป็นหัวใจเด้
อยากจังปล่อยให้ลูกขึ้นอันสไลเดอร์แม่งมาหาซื้อกินแล้ววันนี้ <laughs>
ใช้น้ำปั่นเอา น้ำปั่น
เอาน้ำปั่นมาไป
มันห่อนอ่ะ
ขายดีอยู่บ่
นี่โอ้บดีปานได้มื้อนี่
มาใส่ชื่อซอย
เออ
เอาน้ำปั่นก่อน
ปั่นบ่
เอาน้ำปั่นมาปะ
เจ๊ที่ดีเด้อเจ๊เอ้ยที่ดีเด้อ
เอาเอายังน้ำปั่นยัง
ไปหา
เดือดค่ะแค่ อ่าน อีดเมื่อยเลยกะลงมาหาซื้อน้ำกินแล้วบ้านนี่ เฮ้ยดิมจะเริ่มเมื่อยนี่ ไปไปไปซื้อยังมัน ซื้อยังลูก เอาน้ำบ่ เอาน้ำยัง สร้างเพิ่นได้ไหม เอาจอกหาพันค่ะ น้ำยังจะ ใช่ป่ะเอาน้ำใช่
น้ำกับ
โอ้
ใส่ใส่ใหม่ได้ตู้บาบู
ชื่อไปยังบอกปลูกน้ำเพื่อนน้องก็มีลูกน้ำเพื่อนน้องเชื่อก็มีนะฮะไปชื่อเนาะ
ตู้บาบู
เออพักกันพักกันเอาให้ไอ้เตอร์ก่อน เอา เอาเงินให้เพื่อนเอา ค่ะทองดอกเจ้า
ตู้บาบู
พอก่อนพอก่อนพอก่อน ชื่อยังนะชื่ออะไรกันไปไปอ่ะถือถือลูกถือ จากพันนั่นน่ะไอ้ขี้มักตรูดแหละลงมาเดี๋ยวนี้
ตัวนี้สี่พัน
บ่ดูบ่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 ได้เอาแต่แม่ชื่อให้ได้เลย เอาหนึ่งอ่ะ เอาไม่ตะถือเอาลูก
น้ำ
ไปไป
บ่
บดมันว่างนะบ่นี่
เป็นยังดิเจ็บบ่ดิ
อืม
เท่าไหร่เด้ ห้าพัน <laughs> ต้องถามราคาก่อนนะนี่แม่พี่นี่ อันนี้ได้ค่ะ
หาพัน
โอ้จ้ะจะมาหาพันเนาะ เอานี่แหละ
แม่ยังจะมือซื้อดิ
บ่เจ้าชิบะเจ้าน่ะ
ไปชื่อ
คือตีนจ้อยแท้
มันจ้อยถึงบัดจ้อยว่า จอยแล้วลูกค้า
โอ้ยเนาะ
ไพ่เด้อ
มันเหี่ยวแหละเนาะ
ขนาดคางออกมาวังนึงอยู่ได้นี่น่ะบ่แม่นว่าเตเว่นนะจุ่มเอ้ย
โอ้ ย จะเขียนที่ไหนเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดือกก่อน
เลิกเลิก
ถึงตีนจ้อยเอาตีนเอาไม้นึงอ่ะ อ่า เบิ่งเงินก่อนพ่อจากลูกซื้อบ่น่ะ อ่า เอาหนึ่ง
แบ่งบ้า
เออ
แบ่ง
โอ้ยเดี๋ยวชื่อวัดเลย มาไว้ดูล่ะ เขียนหมักสไลเดอร์กา คนละซิบละซิบเลยมาซื้ออีกกินอีกบักหลายๆด้วยพ่อแล้วมันนี่พ่อเด้อมาแดงแม่บริพามาเด้อตาเด้อไอเตอเด้อไปมือเฮือนป้าหูไป
จากไหนน้ำเจ้า
ไปย่างลูก พ่อแล้วมันนี่ด้วยได้ดินเลย ห่อนครับ ไปไปย่าง ให้น้องกินแน่น้ำมันลูก เอาดิตีนไก่เนี่ยถือ
น้ำเจ้า
ให้น้องกินได้ลูกไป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 
อืม
ไปย่าง ให้น้องกินน้ำ
อ้าว เออบ้าเลิกไป โจ้โจ้จิมบ้าถอย
เป็นไอด้วยกินแต่น้ำหวานเลย ไป อากาศร้อนกินเย็นนี่เนาะมันก็ เที่ยวกินแต่เย็นเย็นมืดเว้น กินน้ำหวานนะฮันไก่ป้าห้องควักเลยอ้าไก่ป้าลายให้ดู ไก่ป้าลายแท้นี่ ตกให้ลูกละหันลูกเกลือไก่ได้คำเลย เมื่อแล้วเฮากันจะหน่อยนี่ใช้ไอเตี้ยนะ ชื่อที่ได้ยังจะมาซื้อหนุ่มเพื่อนป้าต่ออีกเลย พอแล้วไปซื้อก็ยากลูกเอ้ย มื่อไรคอยจะเบิดเงินมันง่ายป้าจ้า <laughs> คอยจะเบิดเงินจะเบี้ยมาว้ายเหยียบหมา
เบิดแป๊บก็เบิดก่อนเจ้ามากว่า
โอ้ยจิมมี่สบายดี โอ้ยอ้ามาก่อนมูฮอนแดดใช่ไหมน่ะช่องหน้าหน้าแดดช่องตาอยู่
สบายดี
โดยเอ้ยขี้ไม่ได้ไปว่าจ้าน่ะ ไป
ทำแล้ว
เพื่อเดี๋ยวบดเงินเลยนะลูกดึงนึงน้องมา
เบิดแล้วนี่ไปจักอยากไปขี่อีกบ่ฮะ
อยากขี้อยากได้กินกินลงมาจากอันสไลเดอร์แล้วก็ต่อไปซื้อแล้วก็เงินก็ย้ายอยู่เฮีย
อืมใช่ ไปเก็บก่อน
จะเงินลายว่ะ
ไปเก็บก่อน
เก็บแล้วไปไปไปชื่อยังอีกอย่ามาชื่อเฮือนอันป้าต่ออีกพ่อแม่พี่น้องมึงแน่ลูกคนนะ จัดเนาะเอาไหนอีกมาดิ ดึงนึงน้องนี่ มาได้ขนมอมเป็นว่าดุเป็นขี้มูกอยู่ไอเตอร์เจ้าบ่ต้องเอาเจ้านะพอแล้ว พอลูกพอ เอาได้จ้าไปเอา จัดเนาะโอ้ยเจ้าติซื้อบนมือบนนี่ มือเงินออกบ่นี่ เอาจัดไป มาพี่ ไปไปไปมาพี่มาพี่ฮะพี่ไป อย่างนี้ก็แก่ส่งแล้วแม่ ไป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 เมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วนี่ข้ามแล้ว บอยพามาเด้อมาแรงเนี่ย ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ใช่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสามีฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไอเตอร์
บาย
เออ
บาย